เฮ้ยจะเก็บผักถ่ายก่อนเด้อเก็บผักหอมเก็บผักหยังก่อนจะเอาผักอันนั้นออกมาเลย
ผักมาผักกระเดือก ไปพี่น้องกินข้าวข้าวกัน
สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง
ฮะ
อันน่ะต้มต้มน่ะเป็นอันเนื้องัวบ่แม่สาว เนื้องัวบ่
ไม่ทั้งกระดูกไม่ทั้ง
พูดละห้าร้อยเอามาห้าร้อยปันกันพูดละร้อย
คนละร้อยมาปัดกัน
ได้งัวมาได้ไสก็
ภาษาเขาเห็ดอยู่บัตรภาษา
อืม
เดี๋ยวเขาสั่งมานั่นบักจ้อย จ้อยบอกเขาทำบอก
ทุกคนกินอิ่มเบิดแล้วพี่น้องน้องทำก็อิ่มเบิดแล้ว
อิ่มละ
เก็บผักออกมาพร้อมนั่นกระสอบมันอยู่ใน
แล้วแต่แม่ทาบุญกับอันแม่ทาวอนเนาะ
กระสอบ
สบุนแซ่บบ่
พี่น้องฮู้พี่น้องฮู้บ่ข้าวเช้านี่บ่แม่นข้าวเช้าเด้ ข้าวเก้าโมงข้าวสวย
ขอช่วย
บายดีพี่น้อง
ช่วยแล้วเวีย
ไปบาย เก็บผักซี่ผักกันนะคะมากันกี่คืนผักกระเดา
สิไปใส่
เก็บลงบ้าน
มาบ้าน
มือใดก็ระเบา
มือ ไม่เข้าห้องต้มขนม
ไปแหละฮะสิไปตอนไหน
ไปตอนสะดวก
พี่น้องไปไปไป
เอาบ่สาวสิไปไส
สวยนะ
เมื่อวานนะ เมื่อ
เออมื้อยอเช้าเนาะ
เมื่อเช้า
ว้าวมืออื่นไปอันนั้นนั้นไปงานแจก
ไปงานแจกนั่น
ไปจะโมงแปดโมงเก้าโมงแต่ว่า
โอ้ยกระสอบก็ดีแทบเอาไปดอกคน
แต่ละคนก็เวียกหลายพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้กินข้าวเช้า
จนมา
จนว่าเก้าโมงสิบโมงบางเทื่อก็กินข้าวเที่ยงเลย แขวบางเทื่อหน้าก็บ่ได้สวยฟันก็บ่ได้แปรงซ้ำ
อืมทั้งเสื้อเพศอยู่เลยช่วยนะ ดูแถว
มื้อนี้วันจันทร์บ่
มือวันคัน
มื้อนี้วันคานบ่ น้องทำบ่ได้ไปโรงเรียนบ่น้องทำ
แม่บอกไป มือทำบ่าย
อืมเป็นไข้บ่
แม่เพิ่นไปเมื่อวานนี่เพิ่นเราเพิ่นปวดหัวเพิ่นนอนในโต นอนอะไรไปแห้งเผื่อเขาลุกมาเพิ่นปวดหัว
ได้ยินบาทหนึ่ง
สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าเนาะ มื้อนี้ เลิกงามยามดีเนาะ เอาเสาลงหลุมพี่น้อง แต่ว่าสิยก ยกโค้งไว้เนาะ ยกโครงหลังคาไว้ หาญาติพี่น้องมาช่วยเนาะพี่น้อง ก็จั่งสิบ่ได้จ้างคนอื่นน่ะนะเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
ใครจะญาติพี่น้องเราหลายคนพี่น้องช่วยกัน อันนี้ก็หาแต่มาย่อเสาลงซอยซื่อๆดอกเพราะว่า
เอาเลยบ่
มุงหลังคาอิหยังก็คือบาโลบาเลินเราอันจ้างอัน สร้างมาอีกสองคนเด้พี่น้องแบบผู้ช่วยนะเนาะ นี่
เห็นว่า
ทั้งหมดสี่ต้นพี่น้อง อันนี้มันเสาใหญ่ซ้ำมันเสาเฮือนเลยเด้
อย่าไปต้องมันตี
มือสวันดี <laughs> เอาเสาล้มลุงล้มลุงพี่น้องโอ้ขออนุญาต ลิ้นนี่ก็ พันเพื่ออยู่ จะทำ ที่จอดรถพี่น้องจ๋า บัดนี้ก็สิได้กว้างขวางแน่เนาะ หนักหนักได้นี่
ใครก็ทั้งปลาอยู่บ่
บ้า
เขาว่าจะเข้าเข้าไป
โธ่
กูตั้มนะ
นี่ก็โยมแห้งกันนี่ว่ะ เห็นว่าบ่เข่ง
บาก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 
หมุนอีกแล้ว
ไปทางไปทางมันหมดนะ
คันแม่นเราก่ออัน เสามันได้แล้วก็ รถเขาเจ้ามาโยกให้ก็สบายเด้
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง เอามันบ่งวยนะ
มันบ่อยากเอียง
เดี๋ยวมัน
ตั้
สร้างเลยผมดูอ่าอยู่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 นี่ละอ่ะโอ้
มุงหลังคาแล้วก็คือสิกว้างแฮงอยู่ดอกพี่น้องเนาะจัดของเป็นระบบระเบียบ
บอลบอลรถเขามาโจกอีแหละไอ้เขาเทอีกก็กองนี่จังว่าดันมันต่ำเลยผมว่าจะปูพื้น
อันน่ะเขาเขาสั่งเขาเจ้านะตอนเขาเอากันอ่ะสามเมตรสามสิบเขาให้มาสามเมตรห้าสิบ
มันหนาว
เสานี่กะเขาไล่ให้พิษปกติมีแต่สองพันกว่าเนี่ยสามพันกว่า
สามเมตรสามสิบ
เขาสั่งให้พิษ
เขามันขี้เรือแล้วเขาก็เลยเลื่อน
ต้นอะไรเนาะ บ่อย่าโกงเอาเงินหลายก็บ่บอกเพิ่มเงินอีกได้
เออไปแล้วยาวกว่า
เขาเจ้าบวกค่าส่งอีกปะจ๊ะ
บ่บ่ได้บวก
ยาวกว่าเขาสั่ง
เงากว่าไปอัน
หนักขนาดเลย
เงากว่าไปเช้าเส้นผู้ใด
นั่นแหละอันมันไปพิษอันนั้นพูดบาปนี่พิษของคานนี่
ลายมันเบิด
มันชุบๆนะนั่นน่ะน้ำมันนะ
ว่าเลยว่าฝ่ายมันนักแต่ยังคือผมอยู่เนาะ
ถอดคนไหน
เอาไว้
ชักก้อนใหม่นะ จะกูดึงจะออก
เสื้อกระชันก็เศร้า
ยันยันบ่ทันเว้ย
เสื้อกระชันก็เศร้า
ไม่กะน่าจะคลองเองนะพี่น้อง
มันแม่นอันเห็นอันใน
เขาก็เลยซื้อบ่หลายเนาะ
ไหลเลยอยู่ไว้
ถ้าซื้อใหม่เขาก็แพงเด้
รถไหลแต่เขาอยู่รถเคลื่อน
โยกไปโยกกันมาบ่ไปเนาะ
มอนี่ป้าไหลขึ้นหลังมอนี่อยู่
คอนเบิ่งให้คอนเบิ่ง
ติงอยู่เด้อยู่ติงอยู่นะ
ทำมีพยานเนาะมันเขาหนักเขา
เสาจักว่าสูงโพดไปจังเนาะ
สูงเนาะ
คุณละ
พวกเป็นออกหน้าต่าง
กระยับขึ้นเครื่องอีก
เออ
บางเทื่อว่ามีโครงการอยากต่อมีก็ยังต่อได้
ถ้าแม่นเฮาอยากต่ออีกก็ต่อได้ครับมันสูง
แม่น
กินสองรถ
ของมาเด้อมาเด้อ
แม่ยังอยู่พวกกินมันก็เดียวเสร็จเลย
โอ้ยยากิน
เอาน้ำเงี้ยวนั่นให้มันกิน
สั่นอยู่บื้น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 อยู่ทางยา
เจ้าพอเจ้าโทรบอกว่าจะพูดมาซักยาหายเลยนะ
เอาน้ำเงี้ยวนั่นกิน
โอ้โหพี่น้องมื้อนี้ลมแฮงขนาดเลย
แล้วมันก็กินข้าว
ลมพัดอากาศเย็นได้
ได้กินแดงกิน มันห้อนในมันเปื่อยข้างในน้ำเงี้ยวกินบ่ได้เฮิงได้
ตายรถ
เชิญว่าตาย เออ พวกเอายาแก้ปวดยานะให้กินนะตายรถมานะคันมันเป็นไข้นะ
แล้วเขาว่าจริงงัดที่ไข่เบิด
อ๋อ
เก่
ถ้าเอาน้ำเงี้ยวให้กินนะบ่มีตาย
ยังอีกคุ้มหนึ่งพี่น้องเอาเสาเอาเสาลงหลุม
เออ
อย่าผูกยาวเลยเลย
มันมาเป็นภาคนะอย่าไปเฮ็ดเอายา
ยาวนะมันหนัก
จะเอาน้ำเงี้ยวกับยาดำนะให้กินเขา
จมชื่อมันก็มีแง่งแล้ว
มันติดมันติดสาวลายจนนั้นโตตายเนาะ มากันได้บ่
หัวสักหน่อยไม่น่านะคือกันแหละแล่น้ำหัวแม่ละมึงแหละ
น้องโบกแล้วมันหนัก
นักอะลีเดอร์นี่
ปลายมันนักอยู่ค่ะ
บอแล้วผูกมัน ผูกยาวนี่
ว่าใส่ยาน่ะ
เจ็ดคนผู้ใดนี่
โอ้ยเขาได้คนทั้งหลังเลย
เจ็ดคนพี่น้อง
มึงละบ่มึงสิถอดไม้ปมใส่ให้มัน
เออนี่ อ่ะดึงมานี่ นะก็เดี๋ยวดึงกระดิ
พลิกซะก่อนบอกเรื่อง
ขึ้นตัวนะ
พลิกจังมัน
บ่พริกกระเตียวบ่ มึงรัดบ่พริกกระเตียว
เจ็ดพลังเจียว
หมุนบาด
ใช่แต่ญาติพี่น้องหลายคนพี่น้องช่วยกัน
นั่นแหละดิ่งพร้อมเทพร้อมรถ
ก้อนมู
อืมอากาศมันนี้ลมหนาวเย็น
ดิ่งแล้วเทน้ำ
เป็นลูกพูดแล้ว
เป็นน้ำบุฟเฟ่แล้ว
มื้อวานนี้ลมแต่ว่า
เป็นน้ำปูลูก
มันบ่ร้อนเนาะ
เรื่องทั้งไหน
มันบ่ได้เย็นพร้อม
มันสูงกลาง
แม่นมีของกินในกลางอะวะจ๊ะ
สูงกลาง
มากลางเป็นคนลูก
เจ้าขีดินลายลงบกลางมาจากดอก เพราะอย่างแบบตัวนี้แล้ว
โอ้เรื่องเรื่อง
โอ้จะไปว่าเด้อ เป็นเรื่องแบบนี้
ไปจังว่าเรื่องก็เรื่องรถบ่
เออเอาสอบซ้ายตีมาถมไว้
คอยเบิ่งไงคอยเบิ่ง
สอบซ้ายนะมาถิ่มพลาดลงใส่ละมังหินนะ
งัดเบิ่งข้างนั้นลงแล่นหลุมเอา โอเค
เคเลย
งอกออกลุงรัด
เออเอาเด้อ
นี้ได้ฮะ เคนั่นนี่
เออมันหนีวิทย์แล้วที่เจ้านะ
เราอย่าพอเมื่อเลย
เคนั่นนี่นี้ได้ฮะ
แล้วล่ะบ่นี่
วิทย์อยู่เลยเลย
ยังแต่เทปูนบ่ละบ่เลิน
แม่นเทปูนแล้วก็สิกบไม้ไว้ซะก่อน
เออ
แล้วแล้วกบไม้
เทปูนแล้วก็เลื่อยไม้พี่น้องเลื่อยอันนี้
ประกอบแล้วก็ทาสังกะสีพี่น้อง เงินพุ่นละเงินบ่ทันพอ
ตั้งสี
เออ เงินเดือนบ่ทันออกพี่น้อง ไม่กับบ่ทันได้ตายคักเด้พี่น้อง พอดีแล้วเนาะ
ไปรถลุงรักจะไปขึ้นห้องกันอีกแล้วแหละ
เลือกไปปลูกกัน
มื้อนี้ก็มื้อสั้นวันดีพี่น้อง หาญาติพี่น้องมาช่วยกันเนาะ เอาเสาลงหลุมพี่น้องเฮ็ดบอน จอดรถต่อเติมใหม่เนาะ
จิกได้ดาบ
สี่ต้นพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็ไม่จิก
คือสิลายคือสิลายมืออยู่ดอกพี่น้องเพื่อเฮ็ดแล้วนี่เนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อพอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ไปแล้วสบายดี สร้างกำลังเร่งทำงานพี่น้อง ต้องได้จองคิวสร้างกระไดสร้างบ่ว่าง